มาสิ้นแบ้พี่น้องเดี๋ยวถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะ ตอนนี้ก็มากับท่านเอ็มบ่
แมนครับ
มากับท่านเอ็มเมาเมาสิ้นแบ้เพราะว่าแบ้มันตายนะอยู่บ้านนาดูผู้พี่น้องเขาให้มาเอาเนาะ อ่ะตอนนี้ก็ไปกันเลยครับท่านผู้ชมอาจับดีๆ จับพี่จับอันนี้ไปตอนนี้ก็ผ่านบ้านมาสะพรมาเนาะ บ้านฮ้อนพี่น้องบ่เคยถ่ายเสีย โอ้ถ่าย เออรอบ่ๆถ่ายให้เบิ่งวิวสวยๆหน่อย
นี ครับ
บนนั้น
ข้าวกำลังจะเป็นหมากแล้วครับ
เออว่า
มีเสียงคน
เนาะ
มีเสียงคนแล้วก็ ข้าวเขาก็งาม ข้าวผมก็เป็นหมากแล้วครับ ข้าวเขาก็เป็นหมากแล้ว
หมู่บ้านนะบ้านนาแสน
วัวอูครับ
มึงเจอที่ทางไป
ครับ
นี่พี่น้อง
นอนนะครับ
ของหมู่บ้านนาแสนพี่น้อง
พักไปครับวัวอูบ้านนาแสนวู้ฮู้
มากับตันเอ็มอ่ะจับกล้องต่อ
อ่าเห็นว่าครับ อักเป็นอัง นี่แหละไปทางนี้แหละ
ทางนี้ ทางนี้ เหรอ
อ่า
ขวาเอ็ม
ทางนี้
นี่เจอทางไหน
ตัว
อามอามทางใดไปบ้านนาดู ไปบ้านสองสามหลังอันนี้ไหน ไปทางไหน ไปนี้ ฮะ บ่ บ้านนาดูบ้านตัวสองสามหลังในนี่นะ ทางไปทางไหน ฮู้บ่ ฮะ เอ้า นี่นะไปบ้านนั่นนี่นะ ทางนี้บ่ ฮะไปนี่ นี่บ่ บ้านในนี่ได้ สองสามหลังนี่ได้ เออเฮือนอายอนนี่ได้ เออ เอออันนี้ อ๋อเนาะพี่น้องเราจะไปบ้านนาดูไปเอาเบ้เนาะเพราะว่าเบ้ตายอะจับต่อ ก็ไปพ่อกันอยู่พุ่นเนาะพี่น้อง ฮะ อันนี้เลยเนาะ ไปหันบ่ บ้านสองสามหลังฮะบ่แม่นบ่แม่นขึ้นพุ่นบ่ บ่แม่นวะ อ่าไปต่อสิ แม่นบ่เอ็มไปทางนี้บ่
เออ
มึงเคยมาหาได
เออ
อ้าวพี่น้องไปพ่อกันต่อ
เรื่องบุวันใจวะ
เอาลงก่อนมึง
อ่ะ
ตกลง นี่ตายอยู่
นี่ครับ
รถไปก็ได้เอ็ม โอ้โอ้ตาย เพื่อจะไปได้
นี่ครับทางก็ยากยาก
โอ้ปวดยากเลยถ่ายก่อนเอ็มไปล่างมันก่อน ถ่ายลงมาเออ ให้เห็นวิวข้างๆเลย มาบ้านนาแสนพี่น้อง มาบ้านนาดู ตอนนี้เขาก็มาฮอดแล้วเนาะทางหน้า ตอนนี้เขาข้ามขัวกับตกพี่น้องสูงสิบเมตร เนาะ สูง <laughs> สูงสิบเมตรพี่น้องไปไปต่อ
ไป
ถ่ายจบเลย บ้านนาดูไปทางไหน ฮะ ยังเดี๋ยวนี้ ไปเอาแบ่บ้านนาดู สบาย
ถาม
ฮะ
ถามหา
ฮะ ยัง
เฮ็ดคือบ่ฮู้จักนี่
เอาเขาบูจากทางเขาไปทางไหน
ไปนี่
เขานี้
ซอดนี่ก็แม่นโลดเถียงเขา
บ่ เออไปเอาแบ่
แม่เป็นหยัง
แบ่มันตาย แบ่ตาย
เยอะที่คั่วบ่คั่วบ่
เขาคั่วเลยดิ
คั่วอะไร เขาคั่วนะฮะนะ เออมาให้กูกินน้ำเด้อ
<laughs> แบบนี้เลยเนาะ น่าจะเตียน นี่แล้วมั้งหัวแรกหรอปะดูใจ เริ่มงง ไปเพื่อนเอ็ม ไป ไปพวก เพื่อน อยู่ทางไหน เนาะ <laughs> มาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว แทนที่เขาเฮ็ดขนม เขาเฮ็ดน้อยเฮ็ดขนมมานี่ โอ้ตะกล้องจับดีๆนะกว่า <laughs> ทางไหน
นี่ขึ้นนั่นก็ได้ไกลขึ้นเลย ทางนั้นแล้วว่าการลงกลมกราบเหลือ
ทางนี้ปะ
เอาแหละ
เอ็มมีย่านไว้เอ็ม
มันจะหยานว่ามันเคยมา
เคยมาแล้วเอ็ม
เขาหาจะกินแล้วมันตกกระตก ที่บนกิน ว่าได้หาบ่ช่วยฝึกล่ะ กินแล้วล่ะกินข้าวก่อนนะ
บ่เว้ย
ชิเมื่อหรอบ่ใช่
เออเอาแล้วก็เมื่อละ
อย่างหน่อยแตงที่ช่องทง
เออ
ดียังมันก็อยู่ในนี้นั่นแหละ
แต่งที่ทองทงบ่
เออ
เพียมันนี่ค่ะ
เออ
บ่มีเพียเขาบ่ได้เอาบ่ต้องการมีแต่บีอย่างเดียว
ฮะ ไปเมื่อพี่น้อง
อืมตกได้หำกายก็ได้ก็จะเบิ่งว่าบาดมันกาย
ไปทางใดเบิ่เลย
ไป
เข้า
หัวคนบกหัวไฟน้ำพันเบา
วะ
ลูกกินเห็ดหอย
โอ้ยเฮากินก็มา ฮะ
ระวังพากันลงครัวนะ
<laughs> ฮะ มาถามอิตาลาวเนี่ยอิตาลาวว่ามากินเด้อวะ
เออเจ้าบัวคักนี่แหละ เออค่ะ
เออ
มาเอาแล้วก็เมื่อเนาะ
ใส่แล้วก็ตาโลดก็เป็นมั้ง
ได้ ไปเมื่ออะไรบัดนี้ ไปจับเรื่อง <laughs> ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ ไปเมื่อเด้อบัดนี้ เมื่อเด้ออะ เมื่อเด้อ นี่แหละพี่น้องทางมาบ้านนาดูเนาะมาเอาคุณแด้ อ่ะจับกล้องจับเตือ มาเห็ดพี่น้องเอาเห็ดปวกเออ เห็ดปวกออกอันนี้ เก็บก่อนเอฟเก็บ เก็บนะแม่น่ะเบิ่งหลายๆหนึ่ง
โอ้ยปวดเนาะ
โอ้ยมาเอาอันนี้เห็ดปวกได้เห็ดปวกพี่น้อง เก็บเก็บเอ็ม
เก็บบ่เป็น
โลกเอารอดโอ้ย เห็ดปวกออกอันนี้ โอ้ย มาเอาสิ้น ได้เห็ดปวกพี่น้องเก็บเห็ดปวกก่อนแป๊บหนึ่ง เห็ดหลายบ่เอ็ม
นี่ตัวดอกสูง
นี่ใส่
นี่
ใส่ตัวนี้
ตัวนี้กับตัวน่ะ
ว้า น่ะเหยียบไปก็มี
น่ะตัวนี้ก็
ปอ เบิ่งเบิ่งเบิ่งไปเอาน้ำอะไรน้ำอิสลาก่อน
อะไรยัง